นะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปนะ
ได้เลยครับ
โอเคค่ะ พร้อมๆกันไหมคะ
ครับผม
ให้พี่ถอยเท่าไหร่ดี โอเคนะ พร้อมนะคะ
ครับ
สามสี่โอเคค่ะปอเช่สวัสดีค่ะแนะนำตัวกับแฟนๆอีกรอบนึง
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนมากครับสวัสดีครับ ครับปอร์เช่ศิวกรครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้มาร่วมงาน Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบหก เมื่อกี้เดินผ่านเวทีมา มีความรู้สึกตื่นเต้นยังไงบ้างคะ ที่จะขึ้นเวทีต่อไป
เอ่อตื่นเต้นมากตั้งแต่มา sound check แล้วครับเพราะว่าเอ่อเวทีใหญ่มากครับแล้วก็ธีม dance ปีนี้เราได้ขึ้นกับศิลปินหลายๆคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันก็เลยแบบว่าอยากเตรียมโชว์พิเศษมาให้ทุกคนดูได้อย่างเต็มที่ครับผม
อืมแล้วแล้ววันนี้เราจะมีโชว์พิเศษอะไรฝากแฟนๆมากเอ่ย spoil ได้
มีครับเดี๋ยวทุกคนรอดูกันได้เพราะว่าผมทำเรียกว่าเป็นเอ่อรีมิกซ์เพลงมาแล้วก็มีเตรียมเป็นเมดเล่เพลงพิเศษมาให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันครับ
อืมยิ่งใหญ่แน่ๆเลยรับรองเลยใช่ไหม
โอ้ยไม่กล้าพูดครับ <laughs> ต้องให้ทุกคนรอดูกันครับผม
อ่าโอเคเอ่อปีที่ผ่านมาเนี่ย พี่ได้ข่าวว่าเราไปแจมกับวงนู้นวงนี้วงนั้นล่าสุดเป็นพี่พี่วงม็อกเทลตอนนี้
ครับผม ครับ
feedback เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ที่ผ่านมาได้มีโอกาสไปเป็นโปรดิวเซอร์ให้น้องๆนะครับแล้วก็มีไป featuring อะไรอย่างงี้ด้วยก็เอ่อตอนนี้ก็กำลังทำอัลบั้มของตัวเองอยู่ครับก็ฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะครับผมว่าผมจะปล่อยผลงานอนาคตมีอะไรบ้างครับผม
แต่คำว่าทำอัลบั้มของตัวเองเนี่ย พี่ได้ยินมาหลายรอบแล้วนะ
ครับผม
ปีหน้าเราจะได้ฟังกันไหม
ถ้าเป็นไปตามคาดก็จะได้ฟังกันครับเพราะว่าค่อนข้างทำยากนิดหนึ่งครับพอมันเป็นอัลบั้มตัวเองเราก็ต้องแบบด้วยความที่ผมเป็นคนเลือก detail อะไรอย่างงี้แล้วก็เวลาทำผลงานเนี่ยมันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่มันต้อง consider อะครับก็เลยแบบว่าต้องต้องทำให้ตัวเองชอบจริงๆครับผม
แล้วนอกจากอัลบั้มที่ปีหน้าเนี่ยน่าจะได้ฟังแล้วมีผลงานอื่นๆไหมคะ เราจะไป produce กับคนอื่นอีกไหมหรือ featuring กับคนอื่นอีกหรือเปล่าเอ่ย
ถ้ามีโอกาสก็จะทำให้ได้ทุกคนเลยครับแบบว่าอยากอยากอยากพัฒนาตัวเองในในทางด้านโปรดิวเซอร์ด้วยแล้วก็ถ้ามีโอกาสอื่นก็สามารถติดต่อมาได้ครับผม
อืมได้ค่ะ ฝาก ให้เชิญชวนผู้ชมทางบ้านแล้วก็มาเที่ยวงานนี้
ได้ครับผมก็งานนี้นะครับจะมียาวอีกนะครับผมผมไม่ได้เป็นศิลปินแบบว่า line up สุดท้ายนะครับก็ฝากทุกคนมาเดินไอคอนสยามนะครับแล้วก็มาให้กำลังใจศิลปินหรือว่ามาร่วมสนุกกันกันได้นะครับเพราะว่าเรามีศิลปินอีกหลายท่านเลยที่พร้อมจะมอบความสุขให้กับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมมาไอคอนสยามกันนะครับเพราะเราสำคัญครับผม
อ่าโอเค เห็นเพื่อนแจ็คกี้เนี่ยเขามี fansign แล้ ว
ครับ
มีแผนจะมี fansign บ้างไหมคะ
ไม่มีครับผม
อ้าวไม่มีสักนิดเลยเหรอแฟนคลับจะได้หวังบ้าง
ยังไม่ได้ยังยังไม่ได้ plan เพราะผมตอนนี้ทำอัลบั้มกันอยู่ครับ
อ่า
ก็เลยแบบอยากให้อัลบั้มทุกอย่างเรียบร้อยก่อนครับผมค่อยค่อยผลงานอื่นค่อยว่ากันครับผม
แต่ถ้ามีโอกาสต้องทำแน่ๆเลยนะ แฟนคิดถึงกันเยอะเลย
<laughs> เดี๋ยวไว้รอดูกันครับไว้รอดู
ได้ค่ะ โอเคอวยพรปีใหม่ให้แฟนๆหน่อยค่ะ
ได้ครับก็ขอให้ผู้ชมทางบ้านนะครับทุกคนที่ฟังอยู่ ขอให้ที่ผ่านมาเป็นปีที่อาจจะหนักหน่วงหรือว่ามีความสุข เราเก็บความรู้สึกนั้นไว้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเราเศร้าเราก็เศร้าให้มันเต็มที่ไปเลย เราจะได้รู้ว่าความสุขที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็ผมขอให้ทุกคนพบกับรอยยิ้มของตัวเองในเร็วๆนะครับผมสวัสดีใหม่นะครับ
โอเคค่ะ เท่านี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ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 
มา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  ยกเลยค่ะ